สบายดีทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของโปรเจกต์ห้างค่าหรือว่าห้างค่าซุ้มสนโอโหสอบเนาะสาขาทับอิตเนี่ยที่ว่ากำลังจะสร้างขึ้นในตอนนี้ก็สำหรับที่เห็นนี้นี่เนาะเป็นการตัดต้นไม้เนาะเคลียร์พื้นที่ต่างๆเนาะตัวนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดในเมื่อนี้เนาะก็คือวันที่3เดือน2เนาะวันที่3เดือน2ปี2 0ง4เนาะกำลังเคลียร์พื้นที่ออกมาเมื่อก่อนบอลนี่ก็ -66 พอสมควรเนาะตอนนี้ก็เลย ตัดต้นไม้ออกเมื่อนอกเกี่ยมพื้นที่สำหรับการปลูกสร้างห้างค้าสุมสนโอโฮสอบสาขาธมิตของประเทศไทยเนาะและสาขาที่ว่าตั้งยุนีจะเป็นสาขาที่ว่าใหญ่ที่สุดใหญ่กลมูลเนาะอยู่ในอยู่ในประเทศไทยเนาะอันนี้เป็นป้ายโฆษณาห้อมหอบเนาะอันนี้บริเวณด้านหอบอหอบนอกของของหา้างค้าของเราเนาะ ตอนนี้กำลังทำการเคลียร์พื้นที่ตัดต้นไม้อีสังต่างๆออกเมิดเนาะพร้อมที่ว่าจะดําเนินการปลูกสร้างน่าจะได้เริ่มในอาทิตย์หน้าเนาะมื่อนนี้กัวันเสาร์ที่3เดือน2ปี2อ2 4ัน4เนาะอันนี้ขอรายง,งานความคืบหน้าประมาณนี้เดอทุกคินเดอเป็นจังนนเราจะมาอัปเดตความคืบหน้าเรื่อยๆเนาะเกี่ยวกับโปรเจกต์ค่าค่าสูงสุดโอโหอบเนาะ